นายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขียนบทความสถานะนายกของพลเอกประยุทธ์แพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนื้อหาดังนี้ สถานะนายกของพลเอกประยุทธ์การที่มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและรับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคดังกล่าวนั้นน่าจะมีประเด็นพิจารณาว่าส่งผลต่อการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันทีหรือไม่ดังนี้พรรคพลังประชารัฐได้เป็นผู้แจ้งชื่อพลเอกประยุทธ์และได้มีมติให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญจึงเป็นไปได้ตามกระบวนการหรือขั้นตอนการได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบแปด มาตรา แปดสิบเก้า มาตรา หนึ่งห้าแปด มาตรา หนึ่งห้าเก้า ถ้าข้อเท็จจริงยืนยันตามข่าวว่าในขณะที่พลเอกประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นพลเอกประยุทธ์ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อที่จะให้พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามกระบวนการหรือขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบแปด มาตรา แปดสิบเก้า มาตรา สองห้าแปด มาตรา หนึ่งห้าเก้า ในการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะมีขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก